ตอนนี้ครับ เขาเล่นยัง
เอ้าสีแดงสีอะไรวะอ้าว
สีเหลือง
เห ลือแค่
เอ้ยอยู่สีเขียว
สีแดงสีเขียว
เขียวกับเขียวเหลือ2คนนะครับ
กูจะยึด
ปิดไม่ได้นะครับ
นี่
และเอามาเป็นของตัวเองได้นะครับ
เสีย
ลองเปิดดูสิครับ ทำไมคุณไม่เอายาแข็งแกร่งนะครับ เอาทองมาเอาเป็นยาแข็งแกร่งนะครับ
มันไม่มียาสเต็งให้กินเลยอ่ะมีแต่ยาฮิวอ่ะ
มี
มีอ่ะ
ในที่ตัวเองอะไม่พี่ต้องเอาทองไปกลับฐานตัวเองก่อน จะโอเคโอเคบีบีโอเค ค่าสีน้ำเงินไม่ได้นะ โอ้หกก้อน
นี่
ฆ่ามันดิ ฆ่ามันดิ เอ้า
เอาสีเรา เรียกกลัว หรือเปล่า
ใช่
เมาเปล่า
ทำไมเลยนะครับ
ครับยาสเต็งให้เพื่อน แล้วมันก็รู้มั่นใจ แล้วก็มันกับส้นตีนระดับโลกที่เราพร้อมที่จะมอบให้
ต้องเอายา strength ก่อนนะครับ damage ไอซ์ damage นะครับ อันที่มีทองหนึ่ง อันนี้ซื้อมาให้หมดเลย ซื้อมาให้หมดเลย Oh my god โอ้
ไปมึงจะไป
เลือกว่ากูไม่เอา
เอาไปนะ จัด
อัน แล้วคุณก็สามารถตีทีเดียวตายหมด ไม่เชื่อก็ลองดู ตีทีเดียวตายหมดเลยนะครับ
แต่ถ้าก่อโหด
เกาะโหดก็ตีทีเดียวตายหมดนะครับไม่มีใครรอดนะ ครับ ยังไม่มีใครรอดใช่ไหมครับลองดูนะครับตีทีเดียวตายหมดนะครับ ใช่ครับลองตีดูสิครับ ดูสิครับ
กูจะตีมึงก็ไม่ให้กูตี
สีแดงครับอยู่ตรงไหนครับ
มันยิงพี่จะคาร์ดยาสติ
นั่นไงนั่นไงนั่นไงสีแดง
เหี้ย
นี่ไงนี่ไง สีแดงต้องใช้ iron 7
ครับอะไรอ่ะ
ต้องใช้ iron 7อัน
ยิงไปได้นะ กูยิงไปได้นะ
ไป
ก็ยิงไปได้นะ
แล้ว ฆ่ามัน
เฮ้ยแต่เสียวตายว่ะของพี่เยอะนะเว้ย
มียาสเต็ง
เออ
วัด เอ้าทำไมไม่ตีอ่ะ
เอาก็พี่เมาส์มันลื่นอ่ะเมาส์เซฟมันไม่ดีอ่ะเมาส์เซฟมันเสีย
ก็ขยับตรงนี้ก็ขยับตรงนี้ กดตรงหนึ่งอ่ะ
อะอะไรวะยศเฮ้ยมีคนยศ legend ด้วยว่ะ
ฮะ
มีคนยศ legend อ่ะ
นะขออ่านแป๊บ โอ้ my god สายราคา E แล้วสำหรับวันนี้ขอรับไปก่อนนะครับ